อยออกแบบมาเพื่อให้มันกดอยู่ได้ในฝานะครับในฝากดยังไงถ้าเกิดฝามันเป็นแบบนี้ใช่ไหมอ่าฝาเป็นแบบนี้เนี่ยแค่กดตรงนี้ปุ๊บ ไปแล้วเห็นไหมครับ
อ่าหก
อ่าหกนะครับอ่าเอี่ยวก็ปุ๊บแค่นี้ไปแล้วขยับฝานิดเดียวนี่เข้าไปอ่ามีใครเปิดไหมแค่นี้พอนะครับเห็นไหม
อ่าเอาเอียว พี่บอยมีแผนไหนที่เจ้ามือเอาไปเขย่าแล้วกินเลยไหมพี่แบบไม่ต้องวัดดวงอ่ะ
ว่าเอาไปว่าเจอหมูแล้วกินเลย
อ่า
อ่านี่เลยแผนนี้เลยน่าเล่นมากและช่างบอยเป็นคนเล่นนะครับช่างบอยออกแบบมาเพื่อให้มันเล่นเข้ากับสถานการณ์จริงได้เล่นง่ายมากนะครับชุดนี้นะครับเรียกว่าฝารีโมทฝารีโมทจะเลือกเล่นได้นะทั้งเล่นได้ทั้งลูกขาวหรือลูกใสจะเล่นเป็นลูกนิ่มลูกแข็งเลือกได้อย่างฝารีโมททั่วไปเนี่ยมันจะมีปุ่มกดแบบนี้ใช่ไหมปุ่มกดว่าจะเลือกเอาหกเอาเอี่ยวอะไรมาแบบนี้ทีนี้ฝารีโมทเนี่ยชุดนี้ถ้าเกิดเล่นกับลูกใสงานไต้หวันนี่จะสวยมากๆเลยนะช่างบอยคัดมาช่างที่สวยที่สุดแล้วนะครับไม่มีสวยเกินนี้แล้วถ้าเกิดเป็นลูกยางงานไต้หวันครับมาดูเห็นไหมดูออกไหมว่าลูกไหนคือลูกเม็ดงานลูกไหนคือไม่ใช่เม็ดงานนะถ้าเกิดไม่บอกไม่รู้นะครับนี่
อ่า ใช่ อ่า ถ้าไม่รู้นะ
นี่ครับดูแต่ตาไม่รู้แน่นอนหลักการของมันเลยถ้าเกิดเป็นสมัยเก่านะครับการจะเล่นฝารีโมทได้เขย่าหนึ่งคนแล้วกดหนึ่งคนหรือไม่เขย่าแล้วเราก็ต้องไปกดที่มัดไว้ที่แขนเรามัดไว้ที่หน้าแข้งเราแล้วแต่นะครับแต่อันนี้ช่างบอยออกแบบมาเพื่ออยากกดคนเดียวอยากให้เพื่อนกดให้ก็ได้แล้วกดนี่
มา
A แค่นั้นเองเป็นหก ถ้าเกิด A เป็นหก แล้วก็ B เป็นเอี่ยว
อ่า
อ่ากดไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนนะครับจังหวะกดนะไปแค่นั้นพอ
อันนี้คือปกติ
นะครับ คือปกติที่เขาเล่นกันแต่ช่างบอยเนี่ยเป็นคนเล่นช่างบอยรู้ว่าอันไหนที่มันสะดวกนะครับอันไหนที่มันสะดวกต่อการเล่นเฮ้ยอยากไปคนเดียวอยากเล่นคนเดียวได้หรือเปล่านี่เลยต้องใบนี้เลยช่างบอยออกแบบมาเพื่อให้มันกดอยู่ได้ในฝานะครับช่างบอยออกแบบมาเพื่อให้มันกดได้ในฝากดในฝากดยังไงถ้าเกิดฝามันเป็นแบบนี้ใช่ไหมอ่าฝาเป็นแบบนี้เนี่ยแค่กดตรงนี้ปุ๊บ ไปแล้วเห็นไหมครับ
อ่าหก
อ่าหกนะครับอ่าเอี่ยวก็ปุ๊บแค่นี้ไปแล้วขยับฝานิดเดียวนี่เข้าไปอ่ามีใครเปิดไหมแค่นี้พอนะครับเห็นไหมอ่าเนี่ยถ้าเกิดเป็นเอี่ยวก็มีใครเปิดไหมปุ๊บนี่แค่นี้ก็กินตายแล้ว
อ่าเอาเอียว คือกดในฝาเลยอ่ะไม่ต้องไปกดรีโมทให้เสียเวลา
อ่า เนี่ย สมมุติว่าเขาเต็งต่ำผ่าปากกันอยู่เยอะๆเราไม่รู้หรอกว่าไฮโลออกอะไรเราเอาหกขึ้นมาช่วยตัวหนึ่ง เห็นไหมอ่าเขาเล่นห้าหกโต๊ะหกสูงอยู่เยอะๆเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าไฮโลออกอะไรเราเอี่ยวขึ้นมาช่วยตัวหนึ่ง อ่าเห็นไหมเหตุการณ์เปลี่ยนและแค่เม็ดเดียวเหตุการณ์เปลี่ยนเลยนะครับลูกขาวเราก็มีนะครับลูกขาวเราก็เลือกมาเหมือนกันเราก็เลือกช่างที่ทำเต๋าที่ดีที่สุดแล้วอ่าแบบนี้ล่ะมองออกไหมว่าเม็ดไหนคือเม็ดงานมองแทบไม่รู้นะตาเปล่ามองไม่ออกแน่นอนนะงานคือเม็ดนี้ก็กดได้เหมือนกันนี่จากกดนอกกดในกดนอกก็นี่เขาเรียกว่ากดนอกถ้าเกิดกดจากรีโมทนะครับกดเรียกว่ากดนอกอ่านี่ถ้าเกิดกดในกดในก็เรียกกดในก็กดจากฝา
นะ นะ
เดี๋ยวเราจะ mark ตำหนิไปให้นะครับว่าตำหนิไหนอ่ากดตรงไหนอะไรตรงไหนเพราะว่าถ้าเกิดช่างบอยไม่บอกไปนะครับไม่รู้อยู่แล้วแล้วอุปกรณ์การชาร์จบงชาร์จแบตของมันถ้าเกิดเราไม่บอกไม่สามารถที่จะรู้ได้อยู่แล้วว่ามันกดตรงไหนเนี่ยปุ่มเนี้ย เนี่ยคือ เห็นไหมครับเป็นเหี่ยวแล้วบางคนเฮ้ยถ้าเกิดเขามากดฝาเราล่ะมันจะไอ้นี่ไหมถ้าเกิดกดไม่โดนจริงๆไม่มีโดนครับนี่เห็นไหมกดได้เห็นไหมเดี๋ยวมาดูลูกนี้ช่างบอยแนะนำเลยน่าเล่นมากๆอันนี้คือลูกแข็ง
หน้านิ่ม
นะครับลูกแข็งหน้านิ่มนะครับนี่เลย ถ้าเกิดจับมาก็แข็งๆแบบนี้แหละเห็นไหม จับมาเหมือนเต๋าปกติเลยอ่าแต่ทีนี้กดได้เหมือนกันนะครับกดได้เหมือนกันอยากกดนอกก็นี่เลยนี่กดเหมือนกันนะครับเห็นไหมกดเป็นเหยี่ยวก็ไปแค่นั้นพออ่า เสียงมีไหมนิดหน่อยฟังเอาว่าเสียงเพราะหรือไม่เพราะนะครับนี่ประมาณนี้นะครับเห็นไหมกดพลิกได้เหมือนกันนะครับเล่นไม่ยากไม่ซับซ้อนครับพี่อ่ะมาดูอีกอันนึงนะเล่นได้อีกขยักหนึ่งเลยคือเล่นเป็นสูงต่ำนะครับสูงต่ำก็จะเป็นสั่งลูกเป็นลูกสูงต่ำของเขาไปนะครับอ่าลูกสูงต่ำของเขาไปจะใช้ลูกคนละอย่างนะครับอ่าทีนี้ถ้าเกิดเราอยากเล่นเป็นต่ำล่ะนี่เลยครอบไว้แบบนี้เขย่าเป็นต่ำก็นี่เลย นะครับ เห็นไหมเป็นต่ำ
อ่า
นะครับอ่าทีนี้
อ่าเอียวเอียว
อยากได้เป็นสูงก็นี่เลยนะครับ
กดอ่ากดอีกฝั่งหนึ่งกดกด
กดอีกฝั่งหนึ่งตรงข้ามกันแค่นั้นเอง
กดในฝาเลยนะ
นะครับ กดในฝาเลยนะครับถ้าเกิดมีคนยืนกดให้ยิ่งดีเลยนะครับแต่กดในฝาสะดวกกว่าเพราะช่างบอยออกแบบมาเนี่ยเอารีโมทไปซ่อนไว้ มันก็เทอะทะทั้งต้องมาจ่ายเงินจ่ายอะไรแบบนี้ใช่ไหมอ่ามันก็ยุ่งยากเลยออกแบบมาเพื่อให้มันเล่นง่ายมากที่สุดนะครับฝาเนี่ยน้ำหนักไม่ได้เป็นหนักมากเลยนะครับถ้าเกิดใครเคยเล่นพวกฝาสั่งตองฝาอะไรน้ำหนักประมาณนั้นเลยนะครับโอเคครับฝากไปด้วยนะครับช่างบอยพระรามสองนะครับการพนันนะครับมีที่ปรึกษาดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ